สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับพี่จ๊อยวัดหลันนะครับ วันนี้พี่จ๊อย มาทำเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาถามกันนะครับ
จั่วแบบนี้
พี่ครับทำอะไรครับท่าน
ต้
ฮะ ต้มอะไรครับ
มไส้หมูครับ
อ๋อต้มไส้หมูนะครับ เมนูวันนี้นะครับ
หายคนหมดเลย
อ๋อนี่เราอยู่กันสองคนใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
สองคน
พอดีว่าฝนตกนะครับ ก็เลยเรียกว่าทีมงานกลับบ้านกันหมดเลย นะครับไอเราก็จะหนีก็ มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลใช่ไหมครับ
ครับ
เช้าเช้าเราก็ทำอาหารรอนะครับ ทีมงานนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาจาก บ้านใช่ไหม
บ้าน
เขาจะมีอะไรฝากเราไหมเนาะ
ยังไม่รู้เลย
<laughs>
เราขาแต่กักหนึ่งพอ
ว้าโอ้แล้วเขาสักกักหนึ่งเขาไม่แบ่งขายนะทุกวันนี้นะครับ
ไม่มีหรอก
วันนี้เราก็อยู่สองคนกับพี่จ๊อยนะครับ พี่จ๊อยวัดหลันนะครับ ไปติดตามนะครับ TikTok ของพี่จ๊อยได้นะ พี่จ๊อยมี TikTok ไหมนี่
มี
<laughs> นี่นะครับพี่จ๊อยวัดหลันนะครับ วันนี้ ต้มใส่อะไรนี่โอ้สดิน
นะ
มะขามโอ้ดักปืนจะนับจะน้อยหรอ
อ๋อจูนกันจูน เดี๋ยวไม่หวาน
เดี๋ยวมันหวานเหรอ
เดี๋ยวจะไรใจ
มาดู เดี๋ยวให้ดู นี่ครับเครื่องตู้เย็นเรา เดี๋ยวมาเปิดดูกันหน่อยสิมีอะไรบ้าง โอ้ย มีแต่ไข่ครับมีแต่ไข่ เดี๋ยวปิ้งปอ แล้วอะไรเนื้อนั่นไงเนื้อครับนี่คือเป้าหมายที่เราจะทำในวันนี้เมนูเขาเรียกว่าเมนู นะครับ
ห้องยมห้องเจ๊ห้อง
เครื่องในครับเครื่องในใช่ไหม
เอา ขาดิ
ฮะ
ขาดิ
หั่นตะเปียกกันนะหรอ นี่เส้นทอดปูอยู่ นะครับ นี่ก็ เมื่อคืนนะครับฝนตกทั้งคืนเลยครับดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาขุดนะครับเรียกว่างาน ขุดโลกชลประทานนะครับชลประทานของอำเภอพระพาชัย นะครับ ก็ฝนตกหนักเมื่อตอนหัวเย็นนะครับประมาณ6 โมงเย็นน่าจะได้นะครับ ตกมาอย่างหนักนะครับสักนิดหนึ่ง ไม่นานนะครับแล้วก็หยุดออกไป แล้วก็มาตกอีกประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มน่าจะได้นะครับก็ตกหยุดตกหยุด กระปิดกระปอยทั้งคืนนะครับ ก็อากาศเย็นสบายนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้เรามานะครับตอนนี้มีอยู่3ทีมงานนะครับ ขุด3ล็อกนะครับก็ความคืบหน้าก็ประมาณ สัก 40% นะครับของแต่ละล็อกหรือแต่ละทีมงานนะครับเพราะว่ามาก็พร้อมๆกันไล่เลี่ยกันนะครับ ทอยการงานทอยดินนะครับ ก็เท ในที่สาธารณะนะครับ นี่นะครับก็ทางนั้นก็อีกทีมงานหนึ่งนะครับ เจ้าซานี่นะครับ215นะครับ ส่วนของเรานะครับเป็นโกเบ125นะครับ ทีมงานนะครับนี่รถทีมงานนะครับแล้วก็ มีที่เขาบอกเขาเรียกว่าอะไรกลับบ้านบ้างเพราะว่า ฝนตกนะครับ โอเค นะครับ ก็วันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรมากครับพาชมบรรยากาศเล่นๆเฉยๆนะครับ กลัว FC เงียบเหงาคิดถึงเรานะครับ เราก็เลย มาถ่ายทอด ให้ชมกันนะครับ สำหรับ FC ที่คิดถึงพี่จอยนะครับพี่จอยนี่
เดี๋ยวนี้
นะครับพ่อครัว มือหนึ่ง ของทีมงานเสี่ยโพงนะครับ
นี่วางไปไหนดิ
พอ เนี่ยเบียกนาเลยละนู่นใจนี่ใจกันเลย หันเบ่งเนี่ยนะ อันนู้นสุดเลยกันนู้นสุดเลยเริ่มปูล
เริ่ม
หัวใจมามก็เนี่ยเนี่ยเด็กเนี่ยเด็กเดี๋ยว แต่จะชุดกรอก็ มีแต่
มันจะมา
มีแต่เทิมก็มีแต่เทิมดิ หันง่ายแต่ ชงชุดน้ำจิ้มด้วยนะ ตับวานเลย อันหัวใจ
เดี๋ยว
จอยเบ่งเนี่ยเนี่ยเต็ดเนี่ยเต็ดจ้ะ อันซีนะ มาดมติมหบติมอันนี้มมาเอามัน
นะมัดเสสบะ
ฮะ
เสสบะ
ใส่พอดีเลย
เบิด
อ๋อ แค่ประตางนี่เนี่ยนะ อ่ะแค่นี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยพี่จอยทำกับข้าวก่อน ช่วยนั่งดูนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ